ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub บริษัทกาแฟดำจำกัด วันสงกรานต์ที่เมียนมาไม่ใช่วันสงกรานต์ปกติครับ สงกรานต์ของปีนี้เป็นสงกรานต์ของความรุนแรง สงครามนองเลือด และสงครามของความตึงเครียดทั้งสังคม ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีความสงบอย่างไร ผู้ประท้วงก็ได้เรียกร้องเชิญชวนให้ประชาชนไม่เฉลิมฉลองสงกรานต์ ให้ไว้อาลัยกับผู้ที่เสียชีวิตจากการต่อต้านรัฐประหาร ซึ่งมาถึงจุดนี้มีเกิน 700 คนแล้วครับ ตัวเลขทางการของ AAPP สมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองของพม่า บอกว่าตัวเลข 706 แต่ผมเชื่อว่าจำนวนจริงๆของผู้เสียชีวิตมีมากกว่านั้น ผู้บาดเจ็บนั้นพันกว่าคน และถูกจับไปแล้วไม่ต่ำกว่า 3,000 กว่าคนครับ ภาพที่เห็นวันนี้จากเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมันเดเล อย่างที่เห็นอยู่นะครับ หนีทั้งแก๊สน้ำตาวิ่งหนีทั้ง ระเบิดควันที่ฝ่ายทหารและตำรวจโยนใส่ผู้ประท้วง ที่มันเดเลเราจะเห็นภาพหลายจุด รวมไปถึงที่เมืองคาตาและฉาน วันนี้เห็นภาพของการประท้วงในหลายๆจุดพร้อมๆกันครับ เห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่าทางกองทัพเมียนมาจะอ้างว่าสามารถควบคุมสถานการณ์แล้วการประท้วงแผ่วลงแล้วเนี่ยแต่ความเป็นจริงคือ ประชาชนทั่วไปในทุกหัวเมือง ยังออกมาแสดงถึงจุดยืนที่ไม่ยอมรับ เมียนมา นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับที่นั่งถึงแม้จะแดดร้อนก็ตามเนี่ยในช่วงสงกรานต์ของเมียนมาเนี่ยแต่ว่าประชาชนในเมืองต่างๆนี่ก็เช่นกันครับ ออกมาเดินเพื่อจะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ยอมรับอำนาจเถื่อนของกองทัพเป็นอันขาด ภาพเหล่านี้ปรากฏในโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางส่งไปถึงชาวโลกด้วยครับ แล้วก็นี่ก็เป็นรูปลูกโป่ง ลูกโป่งนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นในเมียนมาวันนี้เช่นเดียวกัน ลูกโป่งเป็นลูกโป่งที่เขียนข้อความด้วย ที่ยืนยันว่าเราต้องการประชาธิปไตยเราต้องการเสรีภาพเราไม่ต้องการ อำนาจเผด็จการที่กำลังคลืบคลานเข้ามา วันนี้องซานซูยีขึ้นศาลผ่านออนไลน์ครับ และมีข่าวว่าเธอได้ร้องขอกับศาลผ่าน ออนไลน์เนี่ยว่าขอพบกับทีมทนายความเป็นการส่วนตัวขอพบ ให้เห็นหน้าเห็นตากัน มิใช่ผ่านออนไลน์ซึ่งอาจจะถูกลักฟังแอบฟังเมื่อไหร่ก็ได้ ข่าวไม่ได้บอกครับว่าศาลอนุมัติให้องซานซูจีได้พบกับคณะทนายเป็นการส่วนตัวเพื่อปรึกษาวิธีการต่อสู้หรือไม่เพราะว่าวันนี้ก็มีการเพิ่มข้อหาอีกข้อหาหนึ่งต่อเธอครับ เป็นการตั้งข้อหาซ้ำ ว่าเธอได้กระทำในหลาย เหตุการณ์ ฝ่าฝืนละเมิดกฎหมายว่าด้วยการบริหาร ภัยพิบัติ นั่นก็คือเรื่องโควิดนี่แหละโดยที่อ้างว่าในช่วงหาเสียงขณะที่โรคกำลังระบาดอยู่นั้นเธอและทีม NLD ออกไปหาเสียงดังนั้นจึงถือว่าทำผิด กฎหมาย ซึ่งก็เป็นเรื่องประหลาดนะครับเพราะว่าถ้าเลือกตั้งก็ต้องมีการหาเสียงหาเสียงก็ต้องมีการพบปะประชาชนซึ่งไม่มีเหตุผลใดๆที่จะคิดว่า สิ่งที่เธอหรือว่าสมาชิก NLD ทำนั้นเป็นเรื่องจงใจผิดกฎหมายเพราะว่าทุกพรรคการเมืองก็ออกไปหาเสียง แต่ว่าเมื่อทางกองทัพต้องการที่จะหาเหตุ เพื่อที่จะทำให้เธอหมดสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเธอผิดในหลายๆกระทงที่มีการกล่าวหาเธอ 6-7 กระทงแล้วเนี่ย อาจจะนำไปสู่การลงโทษ และอาจจะมีการ ลงโทษ ใน แง่ของการจำคุกอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับว่าพอมีความผิดอาญาแล้วก็ไม่สามารถที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งได้ ก็จะนำไปสู่ข้อหาที่จะยุบพรรค NLD เพราะว่า ประธานาธิบดีวินมินต์และรัฐมนตรีหลายคนที่ถูกจับไปนั้นก็โดนข้อหาคล้ายๆกันทั้งหมด เป็นข้อหาที่บอกว่ามีความผิดในลักษณะที่จะต้องมีการลงโทษ กฎหมาย เลือกตั้ง ฉะนั้นเป้าหมายของมินอ่องหลายในการยึดอำนาจครั้งนี้ก็คือว่า จะต้องให้ผลการเลือกตั้งวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ประชาชนกว่า 80% เลือกพรรค NLD กลับมา ต้องยกเลิกไป ยกเลิกแล้วต้องมีการจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นปี 2 ปี ไม่มีข้อกำหนดเอาไว้ไม่มีสัญญาที่ชัดเจนไว้ด้วย แต่แผนจริงๆก็คือเลือกตั้งใหม่ครั้งนี้จะต้องไม่มีพรรค NLD จะต้องไม่มีองซานซูจี เพราะว่าเลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตาม ถ้าหากยังมีองซานซูจีและ NLD ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าประชาชนก็ยังเลือกพวกเขากลับมาอยู่ดี กองทัพหรือพรรคการเมืองที่กองทัพสนับสนุนก็ไม่มีทางที่จะสามารถเอาชนะ ได้ดังนั้นนี่คือแผน ถ้าหากมีการต่อรองกันว่าจะต้องมีการเจรจาโอเคเลือกตั้งใหม่ให้ประชาชนตัดสินก็ได้แต่ว่าต้องไม่มีการยุบพรรค NLD หรือมีการตั้งข้อหาองซานซูยีเพื่อจะหาทางทำให้เธอหมดสิทธิ์เลือกตั้ง นี่อาจจะเป็นหนึ่งเงื่อนไขในการต่อรองเจรจา เพื่อให้กลับเข้าไปสู่กระบวนการของการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนที่จะสามารถลงรายละเอียดของการเจรจาต่อรองเรื่องเหล่านี้ก็ต้องมีเวทีต้องมีรูปแบบของการเจรจาถ้าหาก ฝ่ายกองทัพยอม ตามคำเรียกร้องของอาเซียน การเรียกร้องของสหประชาชาติและของ สหรัฐและจีนด้วย ถึงแม้ว่าสหรัฐกับจีนจุดยืนจะห่างกันในเรื่องเมียนมาแต่ว่าเนื้อแล้วผมก็เชื่อว่าถ้ามีการยุติความรุนแรงนำไปสู่การเจรจาทุกฝ่ายก็น่าจะยอมรับได้ในระดับหนึ่ง และนี่คือสถานการณ์วันนี้ที่เราเห็นชัดเจนนะครับว่ายังยากที่จะมีโอกาสที่จะสร้างให้มีการต่อรองและเจรจากันได้ แต่วันนี้ก็มีแง่มุมของการขอให้มีการรณรงค์ให้คนเมียนมากินแตงโมเยอะๆครับ แตงโมเกี่ยวกับการเมืองอย่างไร แตงโมเป็นสินค้าของพม่าที่ส่งไปขายจีนจำนวนมากทุกปีครับ แต่ปีนี้เนี่ยจีนบอกว่าคุณภาพของแตงโมเมียนมานั้นตกต่ำเพราะว่า หน้าร้อนนี้ทำให้ความหวานก็ดีความฉ่ำก็ดีของแตงโมเมียนมานั้นลดน้อยถอยลง และยิ่งเกิดเหตุการณ์ความรุนแรง ทางด้านการเมืองขณะนี้การส่งออกแตงโมไปยังจีนก็ลดลง ทำให้แตงโมขายไม่ออก วันนี้ที่ย่างกุ้งจึงมีการรณรงค์ครับมีเกษตรกรเอาแตงโมมาขาย อย่างที่เห็นกันอยู่นี้นะครับ ช่วยกันกินแตงโมเยอะๆหน่อย เพื่อว่าเกษตรกรจะได้มีรายได้ เพื่อว่า จะได้ไม่ต้องพึ่งพาตลาดจีนแต่เพียงอย่างเดียว ตอนนี้กระแสต่อต้านจีนนั้นก็มีต่อเนื่อง ในหลายๆเมืองครับ ย่างกุ้งเอ่ย มันเดเลเอ่ยเราก็เห็นมีการเผาธงจีน มีการขึ้นป้ายต่อต้านจีนมีการมองว่าจีนนั้นอยู่เบื้องหลังของการต่อต้าน ฝ่ายต่อต้าน ดังนั้น จึงยังมีกระแสที่ ไม่ ผ่อนเบาลงเพราะว่า ผู้ประท้วงยังเชื่อว่าจีนนั้นอยู่เบื้องหลังจริงๆ อย่างเช่นป้ายของหนุ่มคนนี้ถือป้ายใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเนี่ย บอกว่า ทั้งหมดที่เสียชีวิตจากการประท้วงนั้นเนี่ย700 กว่าคน แต่เขาบอกว่า700 กว่าคนถูกฆ่าใน70 วัน และบอกว่าสหประชาชาติยังไม่เข้ามา ป้ายนี้คล้ายๆกับประชดประชันสหประชาชาติว่านี่นะ ตายไปแล้ว700กว่าคนใน70วัน สหประชาชาติก็ยังเฉยเมยอยู่ หรือว่าสหประชาชาติมองว่า ยังมีอีกหลายล้านคน ที่ประท้วงที่ ต้องเสียชีวิตก่อนที่สหประชาชาติจะเข้ามาช่วย นี่คือข้อความแสดงถึงความอึดอัดหงุดหงิด และความทุกข์ระทมของฝ่ายประท้วงว่าทำไมอะไรต่อมิอะไรจึงได้เชื่องช้า ทำไมจึงยังไม่มี action อะไรที่จะทำเพื่อจะช่วยเหลือชาวเมียนมาอย่างแท้จริง นี่คือความรู้สึก ของคนเมียนมาไม่น้อยครับแต่ว่าถ้าถามว่า จะให้ทำอะไรอย่างไรเนี่ย ก็คงจะ หาคำตอบได้ยาก มีอดีต ทูตเมียนมาประจำ UN ออกมา บอกว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเช่น จะต้องมีการประกาศใช้ R2P Responsibility to Protect ความรับผิดชอบของสหประชาชาติที่ต้องปกป้องประเทศที่ตกอยู่ในภาวะที่กำลังเป็นเหยื่อของการสังหารโหด หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เช่นประกาศ No Fly Zone หมายถึงการประกาศ น่านฟ้าส่วนที่เปราะบางห้ามเครื่องบินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขึ้นไปข้างบนเพื่อจะถล่มหรือโยนระเบิดใส่เป้าหมายข้างล่าง นี่เป็นรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นในตะวันออกกลาง ข้อเรียกร้องจาก หลายฝ่ายในเมียนมาโดยเฉพาะนักการทูตที่ไป ประจำอยู่แถว UN เนี่ย ทั้งเป็นอดีต และทั้งที่ยัง ยืนยันนั่งอยู่ในตำแหน่งอยู่ทั้งที่กองทัพจะปลดแล้วเนี่ยแต่ว่ามีการเรียกร้องว่าต้องมี action อะไรบางอย่างจาก UN การคว่ำบาตรอย่างเดียว การออกแถลงการอย่างเดียวไม่น่าจะพอ การประกาศว่า1มี Arms Embargo หมายถึงการห้ามทุกประเทศในการส่งอาวุธไปเมียนมาณจุดนี้2 No Fly Zone ก็คือการประกาศน่านฟ้าให้ปิดน่านฟ้าจาก กองทัพ ฉะนั้น สิ่งที่กำลังเรียกร้องกันอยู่จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ว่าจะต้องเกิดอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้กองทัพเมียนมาเห็นว่าจะมีการ ขับเคลื่อนโดยองค์กรระหว่างประเทศเพื่อไม่ให้กองทัพคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ นี่คือท่าน อดีตท่านทูต UN ของเมียนมาที่ยกชู3นิ้วหลังจากเหตุการณ์วันที่1 กุมภาพันธ์ ก็ยังไม่รู้สถานภาพที่แท้จริงทางกองทัพเมียนมาสั่งปลดแล้วแต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขานั่งอยู่ที่สหประชาชาติ กองทัพเมียนมาพยายามจะตั้งคนใหม่มาแทน แต่ว่าสหประชาชาติก็ยังงงๆอยู่ว่าตกลงจะยอมรับใครเป็นตัวแทนของเมียนมาที่แท้จริง สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub ดังนั้น ความเห็นของหลายๆฝ่ายก็คือว่าถ้าหากไม่รีบทำอะไรตอนนี้เนี่ย จะมีปรากฏการณ์ที่น่ากลัว ก็คือ จะไม่สามารถ รอ จนกระทั่ง เกิดภาวะที่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ในที่นี้หมายถึงว่าประชาชนอยู่ไม่ได้เศรษฐกิจย่ำแย่ และทหาร ยังสามารถที่จะ ปราบปรามประชาชนได้อย่างต่อเนื่องต่อไป ดังนั้นวันนี้วันสงกรานต์วันแรกของสงกรานต์ของพม่าก็เหมือนกับไทยครับทุกปีจะช่วงนี้จะเป็นช่วง สงกรานต์และ แน่นอนครับถ้าเราย้อนกลับไปสงกรานต์เนี่ยคือประเพณีของประเทศในแถบนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นพม่าลาว และแม้กระทั่ง12 ปันนาทางใต้ของจีน ก็มีพิธีสงกรานต์คล้ายๆกัน ดังนั้นนี่คือ จุดร่วมของวัฒนธรรม ท้ายที่สุด เราคือสายพันธุ์เดียวกัน เรามีประเพณีวัฒนธรรม ของการเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน แต่กรณีของพม่านั้นเราเห็นชัดเจนนะครับว่า กองทัพไม่ได้เข้าใจ เกี่ยวกับความรู้สึกของประชาชนในแง่ที่ต้องการที่จะเดินไปข้างหน้า ไม่ให้อำนาจไปตกอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น และนี่แหละทำให้เราเห็นว่าถ้าหากไม่มีอะไรที่ทำต่อเนื่องแล้วก็ จะกลายเป็น วิกฤต ที่นำไปสู่พม่าที่อาจจะแตกสลาย ถ้าเมียนมาแตกสลาย ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย จีนอินเดียบังกลาเทศเนี่ย ก็จะอยู่ลำบาก เพราะว่าจะกลายเป็นมีดินแดนที่ไร้เสถียรภาพ มีการต่อสู้อาวุธเข้าออก มหาอำนาจเข้าไปแย่งชิง proxy war สงครามตัวแทนเกิด สงครามกลางเมืองต่อเนื่อง ประชาชนหนีตาย มีการเข้าป่าฝึกอาวุธ และมีบางส่วนหนีออกมาเพื่อตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น อย่างที่เราเห็นกันมาตลอด ก็จะเป็นสงครามยืดเยื้อ เศรษฐกิจเมียนมาก็จะพังสลาย โอกาสจะสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีพลังอันสำคัญ ในการสร้างชาติก็จะ พังไปต่อหน้าต่อตาที่เราเห็น มีการกล่าวจากทูตสหภาพยุโรปคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ทางฝ่าย นโยบายต่างประเทศของ EU ครับ ชื่อโยเซฟบาเรล บอกว่าขณะนี้ จีนกับรัสเซียเป็นสองประเทศที่เป็นอุปสรรคต่อการพยายามที่จะหาทางออก พยายามที่จะ สกัดไม่ให้ คณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติเดินหน้ามีมติกดดันกองทัพเมียนมา ที่น่าสนใจคือจีน อินเดีย รัสเซีย จีนกับอินเดีย ถึงแม้จะมีผลประโยชน์ที่ต่างกัน และใน เมียนมานั้นอินเดียก็ไม่อยากจะเห็นจีนเนี่ยมีอิทธิพลมากเกินไป ขณะเดียวกัน จีนก็ต้องการที่จะเอาขาเหยียบเข้าไปในทุกค่าย คบกับกองทัพด้วยคบกับองซานซูจีด้วยเพราะผลประโยชน์ของจีนนั้นมีมหาศาล อย่างน้อยที่สุดท่อแก๊สและน้ำมันวิ่งผ่านทางใต้ของจีน ข้ามลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ไปออก อ่าวเบงกอล ใกล้กับอินเดีย อินเดียรู้ครับว่าจีนต้องการใช้พม่าเป็นส่วนหนึ่งของ โลจิสติกส์ ยุทธศาสตร์ น้ำมัน เส้นทางคมนาคม อิทธิพล เขื่อน เพื่อที่จะสามารถ กำหนดไม่ให้เมียนมา ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของตะวันตก ดังนั้นจีนจึงจับมือกับอาเซียนค่อนข้างแน่น เพราะไม่ต้องการให้สหรัฐหรือสหภาพยุโรปเข้ามาบงการทิศทางของเมียนมา อินเดียล่ะ อินเดียอยู่ติดกันเลย อินเดียไม่ใช่คนอื่นไกล อินเดียมีประวัติความร่วมมือกับเมียนมามายาวนาน จะว่าไปแล้วกองทัพเมียนมามองจีนด้วยความระแวงมากกว่า เพราะว่าจีนนั้นสนับสนุนกลุ่ม ก่อการ เป็นกลุ่มติดอาวุธ ที่อยู่ติดกับชายแดนจีน โกกัง แม้กระทั่งกลุ่มวา ดังนั้นกองทัพเมียนมาซึ่งสู้กับ ชาติพันธุ์เหล่านี้ก็รู้ว่าอาวุธบางส่วนนั้นจีนเป็นผู้สนับสนุน แต่ขณะเดียวกันอินเดียกับ เมียนมานั้นก็มีประเด็นกันครับ เพราะว่า อินเดียกับเมียนมา ตรงชายแดนก็มีความขัดแย้งกันอยู่พอสมควร อินเดียนี่ไม่ต้องการให้พม่า เข้าไปอยู่กับจีนใกล้ชิดแน่นอนเพราะว่ารู้ดีว่าจีนจะยังทำธุรกิจกับทุกฝ่าย ในเมียนมา ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ หรือจะเป็นฝ่ายพลเรือน ท่าทีของอินเดียต่อการเข้าไปแทรกแซงในพม่าเนี่ย อินเดียไม่ต้องการเข้าไปแทรกแซงโดยตรงเพราะ อินเดียก็รู้ว่าจีนสนับสนุนและจัดหาอาวุธให้กับกองทัพเมียนมาค่อนข้างจะเปิดเผย จัดหาอาวุธให้กับกองกำลังอื่นๆด้วยนะครับ กองทัพอารักันเป็นต้น จีนก็มีส่วนเกี่ยวข้อง และมีโครงการเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าเจ้าผิว Special Economic Zone เดิมกองทัพ อารักัน กับอินเดียก็มีปัญหากัน เห็นไหมครับว่าถ้าจีนสนับสนุน กองกำลังของอารักัน แต่อินเดียมีปัญหากับกองกำลังอารักัน และมันตั้งอยู่ในดินแดนเมียนมาเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นครับว่าจะต้องมีประเด็นปัญหาความขัดแย้งกันระหว่างจีนกับอินเดีย แน่นอน กองทัพอารักันพยายามที่จะขัดขวางโครงการขนส่ง ต่อเนื่องหลายรูปแบบ ที่เรียกว่ากาลาดันกาลาดันเป็นชื่อแม่น้ำ โครงการนี้ชื่อกาลาดัน Multi Modal Transit Transport Project มูลค่าสูงนะครับประมาณสักใกล้ๆ500 ล้านเหรียญเห็นจะได้ แล้วก็จะมีเรื่อง ของเมืองท่าทางตะวันออกของอินเดีย ถ้าดูแผนที่จะเห็นว่าเมืองท่าทางตะวันออกของอินเดียเนี่ยที่ใกล้กับกัลกัตตา และเชื่อมต่อกับเมืองท่าในพม่าที่เมืองซิตวย เราจะเห็นแผนที่ชัดเจนเลยนะครับ ว่าจากกัลกัตตาเชื่อมเข้ามาในอ่าวเบงกอลไปถึงเมืองซิตวยซึ่งอยู่ในรัฐยะไข่ และก็ทำท่าจะเชื่อม กับท่าเรือ ซิตวยกับเมือง ปะเลตวาในรัฐชิน เห็นไหมครับว่า ชาติพันธุ์ฉินก็มาโยงเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง อินเดียกับเมียนมาเช่นกัน เพราะว่า ท่าเรือที่ว่าเนี่ย ผ่านแม่น้ำ กลาดัน แล้วก็ยังเชื่อม เมืองนี้ ปะเลตวาเนี่ยกับรัฐ มิโซรัม มิโซรัมนี่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือก็อินเดียมิโซรัมอยู่ฝั่งอินเดีย ปะเลตวาเนี่ยอยู่ฝั่งของเมียนมาแล้วก็อยู่ติดกันกับรัฐชินซึ่ง ทำให้ กองทัพเมียนมา มีความระแวงพอสมควรเพราะว่าเข้าไปอยู่ในเขตอิทธิพลของกะฉินก็ยาก ส่วนกองทัพอารักันนั้นมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลอินเดียที่ไม่ดีนัก แต่ใกล้ชิดกับจีน และ กองกำลังอารักันนี่แหละ มักจะโจมตีโครงการ กาลาดันของรัฐบาลอินเดีย มาอย่างต่อเนื่อง ไม่พอใจท่าทีของกองทัพอินเดียที่เคยปฏิบัติการโจมตีกองกำลังอารักัน ยาวนานแล้วครับย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ในตอนปี 1990 เป็นต้นมา ก็มี ที่กองทัพ ของอินเดียเนี่ยโจมตีไม่ให้อารักันไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น กองกำลังชาติพันธุ์สนับสนุนฝ่าย ผู้ประท้วงในเมียนมา ต้องการจะล้มล้าง กองกำลังเมียนมา อินเดียก็ แน่นอนครับก็ประกาศร่วมกับสหประชาชาติร่วมกับหลายฝ่ายว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง แต่ถึงขั้นคว่ำบาตรกองทัพเมียนมา อินเดียก็มองว่าก็จะเป็นการกดดันผลักดันให้กองทัพ เมียนมาเข้าไปใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นซึ่งอินเดียไม่อยากจะเห็น เห็นไหมครับว่าแต่ละประเทศก็มีผลประโยชน์ของตัวเอง เมื่อผลประโยชน์ของตัวเอง กับผลประโยชน์ของ กองทัพเมียนมานี่ ใกล้เคียงกันก็จะไม่ไปกดดันกองทัพเมียนมา แต่ขณะเดียวกันอินเดียก็รู้ครับ ว่าสหรัฐเนี่ย ต้องการกดดันกองทัพเมียนมาอย่างหนัก อินเดียช่วงหลังก็ใกล้ชิดกับอเมริกา เพื่อจะมากดดันจีน ดังนั้นอินเดียท่าทีก็จึงอ่อนบ้างแข็งบ้างแล้วแต่ว่าจะเจอแรงกดดันอะไร จากไหนเมื่อไหร่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ไทยเราและอาเซียนควรจะต้องประเมินร่วมกับอินเดียและจีน ญี่ปุ่น ผมเชื่อว่า3ประเทศนี้เนี่ยในภูมิภาคนี้จะมีบทบาทสำคัญถ้าสามารถพูดคุยกัน โดยมองผลประโยชน์ของภูมิภาคเป็นหลัก โดยไม่จำเป็นจะต้องให้สหรัฐอเมริกามาบงการ ในทุกๆเรื่อง แต่แน่นอนครับก็ต้องมองว่า สหรัฐอเมริกาจะต้องอยู่ในสมการนี้ด้วย ปฏิเสธความจริงไม่ได้ครับว่า อเมริกายังถือว่าตัวเองมีบารมีอิทธิพลอยู่ในอินโดแปซิฟิก ดังนั้นจีนก็ต้องยอมรับบทบาทของอเมริกาในระดับหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันอเมริกาก็ต้องยอมรับว่าจีนและอินเดียนั้นมีบทบาทใน geopolitics หรือในภูมิรัฐศาสตร์ ที่สำคัญเช่นเดียวกัน ผมมองว่าอินเดียกับญี่ปุ่นตอนนี้ใกล้ชิดกับอเมริกามาก จีนยังไงยังไงก็เห็นแล้วว่าภาพชัดเจนอเมริกาจับมือกับอินเดียและญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์มากดดันตัวเอง จีนจึงมาคบอาเซียนอย่างชนิดที่กระตือรือร้นอย่างที่เห็นกันอยู่เลย นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราควรนำมาใคร่ครวญนำมาศึกษาเกาะติดให้ได้ เพราะไม่มีทางออกข้อใดเกี่ยวกับพม่าที่ไม่ให้บทบาทกับจีนอินเดียญี่ปุ่น อเมริกาและสหภาพยุโรปโดยอาเซียนสามารถวางตัวเป็นผู้ไกล่เกลี่ยคนกลางสำคัญคืออาเซียนเองต้องหาจุดยืนร่วมให้ได้ก่อน เพราะตอนนี้ยังมีความแตกต่างกันพอสมควร แต่เราจะรอไปนานกว่านี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าคนเมียนมาเสียชีวิตทุกวันบาดเจ็บทุกวันถูกกดดันทุกวันเศรษฐกิจพม่าเสื่อมทรามลงทุกวัน ข้าวปลาอาหารกำลังจะขาดแคลน ชีวิตของคนจนอยู่แล้วก็จะยากเย็นยิ่งขึ้น ชนชั้นกลางกำลังจะหมดเรี่ยวแรงออกซิเจนกำลังจะหมดไป ส่วนผู้มีอำนาจก็ดีเศรษฐีที่มีสตางค์ก็ดีชนชั้นอภิสิทธิ์ก็ดีในเมียนมานั้นก็ถอยห่างออกมาเฝ้าดูเหตุการณ์เท่านั้น นี่คือภาวะของทางตันที่ไม่ควรจะให้ติดอยู่เช่นนี้นานเกินไป ผมหวังว่ารัฐบาลไทยเราจะเห็นความสำคัญของบทบาทไทย บทบาทอาเซียน บทบาทไทยที่ต้องให้อาเซียนมีบทบาท เพื่อจะนำไปสู่การเชื่อมโยงกับจีน อินเดีย อเมริกา สหภาพ ยุโรป รัสเซีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ต้องหาทางออกก่อนที่จะสายเกินไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub และบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.